สวัสดีครับ ผมเควินนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่รายการ A Watch of the Day ครับครับ และวันนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งกับนาฬิกา Gruppo Gamma นะครับ รุ่น Chrononaut นะครับ เป็น รุ่น Limited ที่เป็น Special Collaboration กับ Diver Facebook Group นะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีแฟนนาฬิกาดำน้ำนี่ครับ อาจจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้นะครับ มีสมาชิกถึง 30,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็มีการจัดหานาฬิกานะครับที่มีsignature เฉพาะของตัว Diver Facebook Group นะครับ เพื่อขายให้กับสมาชิก โดยเฉพาะเลยนะครับ นาฬิกาเรือนไหนที่ถูกคัดเข้าไปก็ถือว่า ต้องมีอะไรพิเศษแหละครับ ถึงจะได้เข้าไปอยู่นำ collab ในกลุ่มนี้ แล้วทุกครั้งก็ขายหมดทุกครั้งครับผม เราได้รีวิวนาฬิกาของ Gruppo Gamma นะครับที่เป็น Peacemaker ถึง 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่เป็น steel และรุ่นที่เป็นบรอนซ์หน้าเขียวถึงสวยมากจริงๆนะครับ แล้ววันนี้คุณไพรัตน์ก็ได้ให้นาฬิกาเรือนนี้ครับ Gruppo Gamma Chrononaut นะครับ ใน channel ของเราเนี่ยครับเราเคยพูดถึงนาฬิกาคอมเพรสเซอร์อยู่ 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยในรายการ A Watch of the Day นะครับ กับนาฬิกาของผมเองครับ เป็นนาฬิกา Nodus Duality สีดำนะครับ Charm Black นะครับ ก็ลองกลับไปดูครับ เทคโนโลยีก็จะเป็นการทำคอมเพรสเซอร์สมัยใหม่นะครับ ก็จะมีเป็น internal rotor แล้วก็มี dual crown นะครับ ถ้าสามารถดูย้อนหลังได้นะครับที่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ในรายการ Kronos Talk เนี่ยเราก็พูดถึง Nodus นะครับ ก็อีกครั้งครับกล่าวซ้ำถึง Line Collection ของ Duality นะครับ และก็อีกแบรนด์หนึ่งครับก็คือ Christopher Ward ครับ ซึ่ง Christopher Ward เองก็เพิ่งเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ปี 2020 นี่เองนะครับ ก็ได้ออกตัว C65 Super Compressor ครับผม ซึ่งท่านจะเห็นบนหน้าจอนี้นะฮะครับ แน่นอนครับเมื่อเราพูดถึงคำว่า Super Compressor ที่มี internal rotor เนี่ย เราก็จะต้องพูดถึง Original ของไอเดียนะครับ คือคุณ Erwin Piquerez นะครับ ซึ่ง ตั้งแต่ยุคปี 60 เป็นต้นมาแล้วนะครับ เขาก็ได้ออก ดีไซน์ของนาฬิกา Super Compressor ขึ้นมา ซึ่งท่านสามารถจะเข้าไปดูในรายการ Worn Van ได้นะครับ จะมี เว็บไซต์ของ Worn Van จะมีพูดถึงเฉพาะของ นาฬิกา Super Compressor เลยนะครับ เป็นไอเดียที่ความรู้ที่ดี และหน้าที่เราเห็นอยู่นี้นี่ครับ ก็เป็นหน้าที่ตัดมาจากเว็บไซต์นั่นเองนะครับ อธิบายถึงดีไซน์เริ่มต้นของการออกแบบนาฬิกา Super Compressor ครับ นาฬิกา Super Compressor ในสมัยนั้นนะครับ ก็แน่นอนครับว่าจะมี ฝาหลังนะครับที่ขยับได้นะครับ เพราะว่า Screw Down Crown ตอนนั้นเป็น license ของ Rolex ซึ่งแบรนด์อื่นไม่สามารถจะเอามาใช้ได้นะครับ ก็ Piquerez เนี่ยแหละครับก็ออกแบบให้ฝาหลังเนี่ยสามารถจะขยับได้ เมื่อแรงดันในเมื่อเราลงไปในน้ำใช่ไหมน้ำมีแรงดันอัดฝาหลังของนาฬิกาเนี่ยจะค่อยๆ ขยับขึ้นขยับขึ้น ฝาหลังเนี่ยบีบกับ ยางกันซึมนะครับบีบยิ่งแน่นเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งไม่เข้านะครับ แต่พอเราขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยครับ สปริงที่อยู่รองรับอยู่ตรงฝาหลังเนี่ยจะค่อยๆ ดันให้ฝาเนี่ยขยับออกมานะครับ ซึ่งใน Christopher Ward ก็บอกว่าในนาฬิกาตัว C65 Super Compressor เขาเนี่ยยังคงใช้ดีไซน์นี้ ท่านสามารถไปติดตามได้นะครับในรายการที่เราได้รีวิวเรื่องนี้ไปแล้วนะครับใน Christopher Ward ภาค 3 นะครับ เราได้พูดไปแล้วเรื่อง Super Compressor ครับผมเชิญไปติดตามได้นะครับ ส่วนสำหรับนาฬิกา Chrononaut ตัวนี้นะครับ แน่นอนครับอิทธิพล รีวิวเวอร์หลาย ๆ คนก็บอกเลยครับว่าได้มาจากนาฬิกา วินเทจนะครับยุค 60 ของ Hamilton นะครับหรือเรียกว่า Hamilton 600 นะครับ Super Compressor นะฮะ จุดที่อยากให้ท่านได้ดูก็คือว่าตรงตัวเม็ดมะยมเนี่ยแหละครับตั้งแต่เม็ดมะยม 2 ตัวแล้วก็ขนาดนะขนาดเม็ดมะยมที่ค่อนข้างใหญ่ถึง 6.5 ถึง 7 มิลเนี่ยนะครับแล้วก็มี cross hatch เป็น signature อยู่ที่ทิปของทั้ง 2 อันเนี่ย ก็ เป็นอิทธิพลของ Hamilton จริง ๆ ที่อยู่บน Chrononaut นะครับ แล้วก็ รูปร่างก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ โดยที่ อย่างที่เราทราบว่า Gruppo Gamma เนี่ยครับคุณนาโอกิซึ่งเป็น founder เองเนี่ยก็เป็นแฟนของ Panerai อย่าง 100%นะครับ ก็จะนำเอา ตัวเลขที่เป็น Nova Style นะครับมาใส่อยู่บนคาร์ดินัลของตัวเลขคาร์ดินัลของหน้าปัดนะครับ ก็คือ 12369 นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างจะยอมรับเลยว่ามันเป็นอิทธิพลตัวอักษรของ นาฬิกา Panerai จริง ๆ ที่อยู่บนนี้นะครับ คุณนาโอกิก็เอาทั้งหมดเนี่ยมา mix รวมกันนะครับ บนทั้งเคสทั้งการออกแบบเม็ดมะยมทั้งหน้าปัด ครับทำแล้วก็ออกแบบให้ internal rotation bezel ตัวนี้ครับ เป็นหลักนาทีนะครับ เพื่อให้กลุ่ม Diver Facebook Group กลุ่มนี้นะครับแล้วนาฬิกาตัวนี้เป็น Diver จริง ๆ นะครับ Tool Watch จริง ๆ แต่ด้วยขนาดแค่ 42 มิลครับทำให้เราสามารถใส่ได้ทุกวันนะครับอย่างที่ผมเขียนอยู่บนข้อมือผมนี่ครับ ผมมีข้อมือขนาด 7.5 ใส่สบายเลยครับนะครับ อย่ารอช้าครับ เราไปดูรายละเอียด close up ชัดๆกันนะครับว่านาฬิกา Chrononaut ตัวนี้น่าสนใจแค่ไหนครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือ Gruppo Gamma นะครับ Chrononaut นะครับ collab พิเศษนะครับกับ Facebook Diver Group นะฮะซึ่งเป็นกลุ่มที่มีสมาชิกถึง 3-4 หมื่นคนทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพล สำหรับผู้ผลิตนาฬิกาที่จะนำเสนอนาฬิกาดำน้ำนี่นะครับให้กับสมาชิกของ Facebook Group นี้นะครับซึ่งมีสมาชิกถึง 30,000 กว่าคนทีเดียว นะครับโดย Gruppo Gamma ถูกเลือกให้เข้ามาเป็น ทางเลือกของกลุ่มนี้นะครับในปีนะครับฝาหลังจะระบุไว้ชัดเจนนะครับเนี่ยนะฮะ Facebook Group ในปี 2017 นี่นะฮะ นะครับ ท่านคงเห็นได้ชัดนะครับนี่เห็นอยู่นี่นะฮะ ครับก็นาฬิกาเรือนนี้นะครับโดยภาพรวมเนี่ยนะครับก็มีความเป็น เอกลักษณ์ชัดเจนนะครับแต่ก็มีรีวิวเวอร์ หลายรายก็บอกว่าน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากนาฬิกา Diver Compressor ปี 60 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นวินเทจของ Hamilton นะครับ 600 นะครับหรือที่เรียกว่า Hamilton Super Compressor 600 นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านจะสามารถเห็นได้ที่ตัวเม็ดมะยมนะครับซึ่งจะขึ้นอยู่ที่จอด้านข้างนี้แล้วนะครับ ครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับถ้าท่านเห็นจากหน้าปัดก็มีความพิเศษนะฮะก็คือมีเลข 12 369 ซึ่งเราเรียกว่าหลักคาร์ดินัลนะครับเป็น numeric นะครับซึ่งก็มี ตัวอักษรซึ่งมีอิทธิพลมาจาก Panerai โดยตรงเพราะ Gruppo Gamma ก็ถือว่า คุณนาโอกิซึ่งเป็น founder เองก็บอกว่าเขาเข้าสู่วงการนี้ก็เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในบรรดา PAM lover นะครับนั้นนาฬิกาเรือนนี้ก็ต้องมี accent ของ Panerai มาอยู่บนนี้ อย่างแน่นอนนะครับและก็ที่ 6 นาฬิกานะครับท่านจะเห็นมีโลโก้ของ Diver Facebook Group เนี่ยนะครับ อยู่นะครับเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้เป็น collab ร่วมกันนะครับ แล้วก็เป็นหน้าปัด matte สีดำนะฮะสวยงามทีเดียวนะครับก็ ขับกับตัวทั้ง Indices ทั้ง Marker ทั้งหลาย ที่ใช้ Lume C3 นะครับ เห็นชัดเจนนะครับแล้วตัวเรือนนี้นะครับก็เป็น internal rotor หรือเราเรียกว่า compressor style นะครับก็คือมี internal bezel อยู่ข้างในนะครับโดยเราใช้เม็ดมะยมตัวบนเนี่ยนะครับถ้าเราคลายเม็ดมะยมตัวบนเนี่ยนะครับเม็ดมะยมก็ใหญ่มากนะครับอยู่ที่ประมาณ 7 มิลนะฮะแล้วก็มี cross hatch นะครับเป็นลายนะครับนี่เห็นได้ชัดนะครับเป็นลาย cross hatch ซึ่งท่านจะสามารถเห็นได้ในจอด้านข้างให้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับเราหมุนตัวบนคลายเป็น screw down นะฮะ พอเราคลายปั๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถหมุนตัว internal rotor ได้นะครับหมุนได้ไป2ทางนะครับ เป็น bidirectional นะครับ นะฮะผมจะ กลับมาที่เลข 12 เหมือนเดิมนะครับให้ตรงกับตัว mark นะฮะ ครับ internal bezel เนี่ยจะเป็น หลักวินาทีนะครับทั้งหมดมี 60 จุดนะครับเพื่อให้ใช้ในการดำน้ำโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เข็ม เราจะมีวินาทีทุกๆอันเพื่อจะ matching กันระหว่าง bezel กับตัว dial เลยนะฮะเพื่อให้ใช้ในการดำน้ำให้เห็นได้ชัดนะครับแล้วก็มี triangle เนี่ยที่คาร์ดินัลทั้งหมดนะครับ 12 3 6 9 แต่ไม่มีเดทครับตัวนี้เป็น no date นะฮะแล้วเข็มวินาทีนะครับก็ มี accent ที่เป็นสี Royal Blue นะครับ เฉพาะรุ่นที่เป็น collab กับ Facebook Group นี้เท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเป็นรุ่นธรรมดาที่ขายใน ของเว็บไซต์ของ GRUPPO GAMMA เองจะเป็นสีแดง แล้วก็จะมี dial อีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีให้ดูในตอนท้ายของรายการนะครับ ส่วนเม็ดมะยมตัวล่างนะครับ เมื่อเรา screw out ออกมาเนี่ยเราก็ใช้ในการตั้งเวลาครับเนี่ยพอเราดึงมาปั๊บคลิกแรกเราก็ตั้งเวลาเนี่ยหมุนเวลานะครับ โอเคนะฮะ ครับ ครับ ส่วนเข็มนะครับ เข็มของตัว ชั่วโมงแล้วก็นาทีนี่จะเป็นทรง baton นะครับ แล้วก็เป็น stainless steel ที่ปัดด้านนะฮะ ภายในก็ fill ด้วย lume C3 เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เป็น ถ่ายในที่มืดนะครับ ท่านจะเห็นเลยว่าสว่างไสวมากๆนะครับ เรามาดูด้านข้างก่อนนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็ได้รับการคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะครับว่าเป็น side profile ที่สวยทีเดียวนะครับ แล้วก็การออกแบบ lug ของเขาเนี่ยงุ้มลงมากนะครับ ถึงแม้ว่า lug to lug ตรงนี้นะครับจะถึง 50 มิลทีเดียวนะครับ แต่ด้วยการที่ lug เนี่ยงุ้มลงเนี่ยทำให้ คนที่มีข้อมือขนาดเล็กก็สามารถใส่ได้นะครับ ไม่พอนะครับ ถ้าท่านดูดีๆ ตรงบริเวณนี้ท่านจะเห็นเลยครับว่ามีการลบมุม angular นะครับทำให้การงุ้มลงของ lug เนี่ยดูแล้วไม่เก้อเขินเลยนะฮะครับแล้วก็มาดูอีกข้างหนึ่งที่เป็น crown side นะครับ นะฮะ ก็ สวยงามตามสไตล์ของ นาฬิกาดำน้ำสไตล์คอมเพรสเซอร์นะครับ ในจอด้านข้างนะครับก็ขึ้นภาพให้เห็นว่าดีไซน์ดั้งเดิมของ เออร์วินพิคาเร่นะครับ ก็ได้ถูกนำออกมาเป็น cross hatch ที่อยู่บนเม็ดมะยมทั้ง 2 เม็ดนี้นะครับ เพียงแต่ว่าดีไซน์ของ การกันน้ำของพิคาเร่เนี่ยมีการใช้ระบบขับเคลื่อนสปริงนะครับที่ใช้ในการ กดให้ฝาหลังเนี่ยครับ กันน้ำแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเทคโนโลยีซับซ้อนแบบนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ เพราะว่าการทำฝาหลังแล้วก็การทำ gasket ของปัจจุบันนี้ก็ทำได้ดีมากจนเราสามารถจะดำน้ำได้เป็นพันเมตรหลายๆหลายๆเป็นหลักหมื่นหมื่นเมตรได้เลยนะครับ ก็เลยทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ซับซ้อนเหมือนที่สมัยพิคาเร่ทำนะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้นาฬิกาคอมเพรสเซอร์ที่ยังคงมีความสลับซับซ้อนแบบดั้งเดิมของ พิคาเร่ดีไซน์นะครับ ก็ล่าสุดก็จะมีของ คริสโตเฟอร์วอร์ดนะครับ C65 นะครับ Super Compressor ซึ่งเพิ่งออกเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ เขายืนยันว่าเขายังคงใช้ระบบฝาหลังที่เป็นแบบขยับได้นะครับ มีสปริงคอยปรับระดับความดันนะครับ ก็ ผมขึ้นหน้าจอด้านข้างให้ท่านเห็นแล้วนะครับ ก็ลองไป ติดตามดูนะครับผม ของ Christopher Ward นะฮะครับก็กลับมาที่เรือนของเรานะครับ ตัวนี้นะครับที่ตัวหน้าปัดด้านนอกเนี่ยก็มีการประกบ fixed bezel เข้าไปนะครับ ก็จะแตกต่างจากของแฮมิลตันนิดหนึ่งนะครับ ของแฮมิลตันก็จะไม่มี fixed bezel นะครับ ของเขาก็จะเป็นแบบกระจกประกบเข้าไปใน step case เลยนะครับอันนั้นจึงบอกได้ว่า Gruppo Gamma เองก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองโดยการผสมผสาน จุดสวยงามของหลายๆแบรนด์เข้าหากันนะครับ มีลักษณะของเม็ดมะยมของแฮมิลตัน มีหน้าปัดตัวเลขคาร์ดินัลของ Panerai นะครับ แล้วก็มีการทำเคสเฉพาะที่เป็นของเขาเอง มีการทำ lug ที่งุ้มลงมานะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ในเรือนนี้ก็ยังใช้เป็นสกรูสำหรับยึดกับ lug นะครับ เป็นเรียก screw in lug นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบ spring bar นะครับก็อันนี้จะมีร่องรอยของการใช้งานเยอะนิดนึงนะครับ นะฮะก็ขันเข้าขันออกครับ เรือนนี้ใส่สวยทั้งสายหนังและสายยางครับ ครับและนี่คือการสวมใส่อยู่บนข้อมือของผมนะครับ ข้อมือของผมก็มีขนาด7นิ้วครึ่งนะครับ ก็ ขนาดข้อมือนะฮะก็ใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ lug to lug 50 มิลก็อาจจะทำให้ยืนแล้วเต็มนิดนึง แต่ด้วย diameter แค่ 42 นะครับ ก็ใส่แล้วสวยงามดีมากบนข้อมือของผม ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมครับมาดูที่สายที่มาด้วยกันนะครับ สายก็เป็น Tropic นะครับ Rubber นะครับ ซึ่งย้อนยุคในปี 60 นะครับ ซึ่งใส่แล้วก็สวยนะครับ ระบายอากาศได้ดีมาพร้อมกับ buckle ที่เป็นทรายของ Gruppo Gamma นะครับ เฉพาะ นะครับ ก็สวยงามไม่มีที่ติอะไรเลยครับ เป็นนาฬิกาที่อาจจะไม่ได้หวือหวานะครับ แต่ข้อดีคือใส่แล้ว สวยงามครับ แบบใส่อะไรก็ขึ้นเปลี่ยนสายอะไรก็ใส่แล้วสวยครับผม นั้นก็ถือว่าเป็นนาฬิกาสำหรับเรียบหรูเรือนหนึ่งที่ดูสปอร์ต casual นะครับ ใครที่อยากได้นาฬิกาแนวนี้นะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังกับ Chrononaut ของ Gruppo Gamma เลยครับ และนี่คือภาพนะครับ 180 องศาของ Gruppo Gamma Chrononaut Special Edition นะครับ Collab ร่วมกับ Diver Facebook Group ครับผม Specification นะครับ ราคา Pre-order เริ่มต้นอยู่ที่ 499 นะครับ แล้วก็ list price อยู่ที่ 599 นะครับ แต่ยังไม่ทันจะได้ list price หรอกครับ Pre-order ก็หมดแล้วนะว่าทั้งหมดนี่คือ limited แค่ 100 เรือนนะครับ เคสนะครับเป็น stainless steel ขนาด 42 มิลนะครับ lug to lug 50 มิล ขนาดความหนานะครับอยู่ที่ 12.5 พอรวมกระจกแล้วก็คือ 14 มิลนะครับ ขนาดของเม็ดมะยมอยู่ที่ 7 มิลนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วก็ lug width อยู่ที่ 22 นะครับ สายที่ให้มา ไม่ taper นะครับ 22 22 เป็นสายยาง Topic ครับ Dial เป็น matte black นะครับ แล้วก็ Hands ก็เป็นทรง baton นะครับ เป็น matte silver นะครับ แล้วก็ bezel ก็เป็น internal rotation bezel ทั้งหมดนะครับที่มี mark R ทั้งหมดจะ fill ด้วย Super Luminova C3 Crown นะครับเป็น Screw Down Crown ทั้ง Duo เลยนะครับ แล้วก็มี Cross Hatchback อยู่ด้านบนนะครับ เป็นลวดลายนะครับ แล้วก็ Screw Down Case Back นะครับ Emboss นะครับคำว่า DW 2017 เป็นปีที่ได้ร่วมกันทำงานนะครับ Movement ครับสำคัญครับ คือ STP 1-11 ครับ ซึ่งคือ ETA 2824 โคลนนั่นเองนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ 110 กรัมนะครับ Water Resistant อยู่ที่ 300 เมตรนะครับ แล้วก็ยังมีสาย Green Canvas แถมมาให้ด้วยครับผม ครับและนี่ก็คือ lume นะครับในยามค่ำคืนนะครับ สว่างไสวมากๆนะฮะ ดู clean สุดๆเลยนะครับ เราได้ทำการทดสอบเป็นเวลา 10 นาทีนะฮะ ก็สว่างอยู่ตลอดเวลานะครับ จนเกือบๆจะเรียกว่าใกล้ๆนาทีสุดท้ายแล้วนะครับเป็นไงฮะ น่าสนใจมากนะครับ เป็นนาฬิกาที่หล่อแล้วเรียบหรูนะครับ เป็นนาฬิกาที่เป็น tool watch แบบไม่ใหญ่โตจนเกินไปนะ ใส่ได้ทุกวันครับ ใส่ไปทำงานก็ได้นะครับ ลองดูครับข้อมือผมเนี่ยไซส์กำลังดูดีจริง ๆ นะครับ ครับก็นาฬิกาของ Grupo Gamma เนี่ยปกติจะมีขนาดใหญ่นะครับ เอาง่ายๆว่าตั้งแต่ 44 มิลขึ้นไป มีตัวนี้แหละครับ 42 ก็เลยถือว่าเป็นนาฬิกาไซส์หนึ่งที่คุณไพรัตจะชอบมาก เพราะว่าคุณไพรัตเป็นแฟนของ Grupo Gamma แบบเต็มตัวนะครับ แต่ว่าคุณไพรัตมีขนาดเส้นรอบวงของข้อมืออยู่แค่ที่ 6.75 เท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุให้คุณไพรัตเนี่ยจะชอบนาฬิกาเรือนนี้เป็นพิเศษนะฮะ แล้วกอบกับความที่มันไม่หนาจนเกินไปและเรียบหรูนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับจาก back case ถึงกระจกเนี่ยอยู่แค่ 14.5 มิลเท่านั้นนะครับ ก็ใส่เสื้อแขนยาวก็อาจจะตึงๆนิดนึง แต่ก็กำลังใส่ได้นะครับผม ไม่พอนะครับ เครื่องยังมาพร้อมกับเครื่อง STP นะครับ STP ที่เห็นอยู่บนหน้าจอรุ่นนี้นะครับ STP เนี่ยก็คือ Swiss Technology Productions นะครับ เป็นยี่ห้อเลยนะครับ ซีรีส์เป็นรุ่น1-11 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเป็น alternative ของ ETA นะครับ หรือเรียกว่า ETA clone นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นโคลนรุ่นของ 2824 นะฮะ ก็เลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจเข้าไปนะครับ นอกจากที่จะมีตัวเรือนที่สวยงามแล้วนะครับ movement และหัวใจที่เป็นสวิตด้วย ในราคาที่แค่ 499 ตอนช่วง ช่วง pre-order นะครับ แล้วก็ 599 เนี่ยครับ ช่วงของราคา list price นะครับ ขายบนเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ ก็เป็น Chrononaut รุ่น 300 เมตรนะครับ ไม่มีคำว่า limited นะฮะ ก็จุดที่แตกต่างไปก็คือ dial นะครับ ก็จะมีความจะเน้นไปเป็น เรียกอะไร poor man GMT มากกว่านะครับ แบบ travel นะครับ ที่เห็นบนหน้าจอนี้นะครับ internal rotor จะเป็น 12 ชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับใช้ในการเดินทางนะครับ แล้วก็ลดรายละเอียดลายเส้นวินาทีต่างๆออกไปนะครับ แล้วก็ ยังคงรักษา numeric ที่เป็นของ Panerai อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เข็มวินาทีเดิมที่เคยเป็นของ collab กับ Diver Facebook Group ที่เป็น Royal Blue ก็จะมาเป็นสีแดงนะฮะ ก็จะแตกต่างกันไปมาพร้อมกับสายหนาสายนะครับ ทั้งสายยางนะครับTropic นะครับสีดำแล้วก็มีสายที่เป็น canvas สีเขียวให้มาด้วยนะครับ โดยมี buckle คนละอันเลยนะครับ แตกต่างกันดีไซน์ต่างกันนิดหน่อยนะครับ โดยตัว Canvas จะเป็น V shape ซึ่งสวยฮะผมชอบตัวนั้นมากกว่านะครับ แล้วด้านหลังของ back case นะครับก็เป็น Open back case แตกต่างจากตัวที่เป็นของFacebook Group ซึ่งเป็น Solid Stainless Steel นะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับ ราคาขายที่เว็บไซต์ของ Gruppo Gamma ณเวลานั้นจึงสูงขึ้นไปอีก100นะครับ เป็น 650 US ดอลลาร์นะครับ ครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนาฬิกาเรือนนี้นะครับ เก็บไว้ พิจารณานะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรายการ A Watch of the Day ของเรานะครับ ติดตามเราในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ว่าเราจะนำนาฬิกาอะไรอีกมานำเสนอให้กับท่านนะครับ สวัสดีครับ